ถึงลำปางเรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้เราใช้บริการโรงแรม The Sapace Hotel ลำปางนะคะ เขาบอกว่าโรงแรมใหม่สะอาด กว้าง เราก็เลยต้องมาลองดูแล้วจองแอป Agoda นะคะ ราคาถูก 900 บาทรวมอาหารเช้าจ้า ถ้ามาแบบไม่ได้จองก็อาจจะแพงหน่อยนะคะ เพราะเราจองผ่าน Agoda ค่ะ โอ้โห เข้ามาข้างในหอมมากค่ะ สะอาดมาก โรงแรมน่าอยู่มาก เขาบอกว่าที่นี่นะคะเขาจะมีฟิตเนสด้วยนะ มีระเบียง แล้วก็ในห้องนะก็เป็น Netflix แล้วก็จะมีเตารีดไอน้ำมีไดร์เป่าผมด้วย อันนี้ชอบตรงนี้มากค่ะ อันนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปข้างในกันค่ะว่าข้างในมีอะไรน่าชมบ้างตามคำเล่าลือหรือเปล่าว่าดีจริง แต่ข้างล่างก็สุดยอดแล้วนะลานจอดรถกว้างมากนะคะ เป็นลานกว้างนะคะ เสียทีไม่มีที่บังแดดบังฝนก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านานๆเรามาพักที อยู่ใกล้เมืองด้วยค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ อยู่ใจกลางเมืองด้วยนะคะ อยู่ตำบลสุบตุ๋ยตำบลสุบตุ๋ยของเรานะคะ รวมอาหารเช้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องเราได้ชั้น 3 นะคะ ตึกมีทั้งหมด 4 ชั้นค่ะ 308 เข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องให้ดู โอ้โห กว้างมาก สะอาด ไฮโซมากค่ะ น่านอนมาก ห้องกว้าง มาดูห้องน้ำกันค่ะว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง สะอาดไฮโซ ต้องโรงแรมนี้เท่านั้น มาเที่ยวลำปาง อย่าลืมมาแวะนะคะ The Sapace Hotel ลำปางค่ะ จองผ่าน Agoda ถือว่าถูกสุดนะคะ รวมอาหารเช้า ใครมาแถวนี้อย่าลืมมาพักนะคะ วันนี้ขอรีวิวแค่นี้จ้า เดี๋ยวรีวิวอันอื่น เดี๋ยวพาไปจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอพักก่อนเมื่อยล้ามาก ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ